สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ที่รักสุผู้สุคน มื้อนี้แดดดีค่ะพี่น้องมื้อนี้หินเขามาได้ค่ะ หินเขามาส่งได้แล้วกำลังมาค่ะพ่อแม่พี่น้อง
ว่ากันนี่เจ้าว่า หยอกกัน
เสียเพิ่นเป็นเจ้าภาพหินไห้กับคุณหมอภรรยาเพิ่นเนาะค่ะเนาะเป็นเจ้าภาพหินไห้6 คันรถเนาะค่ะ มื้อนี้กำลังสิเขามานี่ เพิ่งสิตักได้พี่น้องฝนตกแห้งสุมือสุมือเนาะค่ะเนาะ
พูดไว้
มื้อนี้ตอนเช้า ก้อนหินสิมาพี่น้อง ปูยางมาหาดาราปูบอกว่า ตัวเลขซุ่มเก่าที่ปูเขียนให้ตัดถิ่มหมดเลยเด้อปูวางสี่พี่น้อง ปูบอกว่า ตัดถิ่มหมดเลย เพิ่นมาบอก ให้เปลี่ยนเพิ่นบอกว่าตัวนี้เด้อว่าซั่นแน่นอน เพิ่นก็เลยเขียนให้ดาดาใหม่ พ่อแม่พี่น้องเบิ่งดีๆเด้อค่ะเด้อ509ปูสิเขียนผ้ากลางให้เด้อค่ะเด้อผ้าเลขศูนย์ให้ เป็นเลขหนึ่งอยู่กลางเลขศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเบิ่งดีๆเด้อค่ะเด้อ อันนั้นคือข้างบน
นั่นแหละคิดว่าที่มาอยู่ ว่ามัน เป็น51 519เลย เบิ่งแล้วมันคิดว่ามันจะเป็นศูนย์ มาดี ไม่อาจจะบ่มีศูนย์ก็ได้ แต่ว่าการลองไว้นั่นละ พอได้ทุน อย่าหนักหลาย ลูกฟุตบอล ลูกปิงปอง เบิ่งตาเบิ่งก็เฮ็ดโอ้ ทำ สิ่งที่มา เขานิมิตว่ามันเขาเป็นใครเจ็บอยู่ก็จะเก่งอยู่ เพราะว่าคันข้าเจ้าก็จะคัดของก็จะว่าโอนมากบ่เรียกว่าบ่เชิญเบิด มาชุมนุมกัน มาเฮ็ดใจกัน คันลงตัวเดียวกัน โอเคก็จะว่า ได้เลยคันถ้าบ่ลงตัวเดียวมันปล่อยได้มันผิดตัวใดพลาดตัวใดก็ต้องถามกันเด้ ว่ามันบอกบ่ถามกันเด้
เทวดาบ่ปู่
เจ้า ให้หลานผิดตัวใดพลาดตัวใดน่ะ ประเด็นนี้
จ้ะ
แต่ว่าเฮาก็ได้บารมีลูกลูกขึ้นมาก็ทักอีก ทักอีกอาจจะว่าลองจ้องลองจ้องไปก็แม่นลูก
ค่ะ
แล้วแต่กาวา
จ้ะ
อาจจะ บทบาทไม่บุ <laughs> แต่ว่าคันมีการเฮ็ดจังซี่กันจางที่จะเก่าใครอยู่ดอก โดยใช้ก็สร้าง ถ้าที่มีการสร้างแม่นโลด พระเจ้าซอยดีดี พระเจ้าดีดีเด้พวกเทพเจ้ารอที่ว่าดีลำเฮา
ค่ะ
แต่ว่ากะ
สาธุเนาะปู่เนาะ
พระเจ้ากะ แจ้งเจ้าอยู่มาเถอะไป
ค่ะ
แจ้งเจ้าอยู่เป็นเบิ่ง บ่ถึก มันบ่ถึก2 ปีบ่มีการจ้าง ปวนเถอะบัดนี้เจ้าของบ่ถึกจักเที่ยแต่ว่าเช้าแล้ว <laughs> ซื้อตัวเดียวโดดนี้แต่ยัง519ซื้อตัวเดียวเลย
จ้ะ
คันว่าล่างซื้อตัวเดียวเลยตัวกลับก็บ่ออกตัวกลับหลายเที่ยแล้ว
ค่ะ
<laughs> บ่ได้จักเที่ยบ่นึงปรากฏก่อน02ก็502ไอ้นุ้ยซื้อให้200ออกมาไอ้นุ้ยเด่นตายไป ดอก02 <laughs> ว่าจะซื้ออะไรที่ใดว่าจะเอากูมีสัจจะ ท่านว่าจะได้กลัวของท่าน ว่าได้เทพว่าผู้ก็จะมาบอกคือมักสามตัวแต่ สองตัวบนนั้นรวย สามตัวก็ได้เป็นไว้ได้ไว้อยู่ทีเดียวพระเจ้าก็มุ้ยบนว่าพวกกัน
ค่ะ
พระเจ้าก็จะย่ำมือกันเนี่ยแต่ว่าเรามีบทพลาดที่กัน อันนี้ เคยเล่นมาหลายปีแล้ว โอ้บางมองกับกลางเลยเด้อ ตรงแป๊กเลย แต่บางมองคืนหนึ่งลงหนึ่ง ผู้จักโยไม่ได้คืนในโลกก็ได้
มื้อคืนเพิ่น
ยังบ่เอา
มื้อคืนเพิ่นก็มาแม่นบ่ปู่
นั่นแหละ
มื้อคืนเพิ่นก็มาบ่
ท่านเขาจะตามหนีแม่มันก็น่ากูไปอยู่บนไป ไปเถอะแม่เจ้าที่ทุกข์ก็ดีแล้วเพราะว่าเดี๋ยวก่อน ซุ่มก็เจ้าก็บอกเดี๋ยวนี้ก็เจ้าหุมหลาย
ค่ะ
หอมหลาย
ค่ะ เพิ่นมาดีใจนำเฮาปู่
ในได้ยินได้หูได้ฟัง
ค่ะ
เพราะว่าโสตทวารมันเขา เขาโสตทวารเขาหู
ค่ะ
ผัดดี ดีเลย เพื่อนเนี่ย <coughs> โอ้ รับตลอดแจ้งรับตลอดวงเมื่อคืน รับตั้งแต่ปรากฏว่าเป็นตีนึงลำอ่ะ ลำว่ากันฟังอยู่
เพิ่นมาล่ำให้ฟังติปู่ โอ้
ก็จะลำให้ฟัง
จ้า
ได้ยินบ่เนาะได้ยินบ่ดอกบ่ปากกันหาปาก เปลี่ยนไปโลดนิ่งเลยคนนอนหลับคนนอนหลับไปเลย มันเป็นโทมหลับหลับไปแล้วเลยแต่แค่ฟังอยู่ แต่ แล้วแกก็ไปบาดดิยิ้มให้เขา <laughs> โอ้ลำจะร้องดีเมื่อคืน
เพิ่นดีใจนำปู่เพิ่นดีใจนำ
โอ้ลำโดน บ้านนี้ลำเมื่อคืนบ่มีซ้ำครบเก่า คืน ตีแต่เลยคือตีคนจด บ่ซ้ำครบเก่า
ผู้หญิงหรือผู้ชายล่ำปู่
ถ้าบ่ได้เขา
ผู้หญิงหรือผู้ชายล่ำ ผู้หญิงหรือผู้ชายมาล่ำ
ฮะ
ผู้หญิงหรือผู้ชายมาล่ำ
ผู้ชาย
บ่
ลำเมื่อคืนผู้ชาย
จ้ะ
แต่เสียงบอกเสียงผู้หญิง เสียงผู้ชายก็มันละลาน แต่รังเกียจกับแม่นของเขา นี่แหละ เสื้อหลายบ่ได้ ลูกพิงปองเสื้อหลายบ่ได้ เสื้อไปเรื่อยๆเสื้อไปเรื่อยๆเสื้ออะไรหน่อยเอา เพราะว่า มันจะอยู่ในพรรษาถึง3 เดือน พอหังก็บางทีก็ออกบางทีก็อยู่ ต้องถามเขาอยู่กัน
ค่ะ
คันว่าการเราจะไปหันไป จะไปน้ำแจกบ่บนในเสียง ไปเลย โอ้ยเทพตรงนี้ ญาติเปรตอินพรหมตัวนี้โอ้รักษาเขาดี
จ้ะ
เช่นอย่าง เขาจะยินเสียงตึบตึบตึบยางอ้อม เขาก็คิดว่า มันเป็นอันไหนแหละได้ยินเห็นบ่อยบ่เห็นแค่ บ่เห็น เขาเจ้าก็เสียงส่วนเขาเจ้ากันเลย ฉันเอาถามไปมา เขาเป็นคนหูจักเขาว่าเขาเป็นคนยาง เห็น เขาเป็นญาติเปรตคือกันบ่ค่อยเห็นเลย ก็แปลกอยู่ แปลกใจอยู่ แต่ว่าเขาโอ้ผู้บ่ทำคือบ่เฮ็ดแน่นอน เลย หูคือกันนี่เนาะบ่เนี่ย เจ้าทำเฮ็ดจริงทำจริง ไสยศาสตร์เขามันปลอมไปเลย บาดนี้การใดบรรลุได้เลย มันจะบรรลุก็มันเลย เพราะว่านั่นนั่นนั่นนี่ บาดนี้ก็เจ้าจะหามาหาลุงคนนี้อันนั้นอย่าว่ามันขวงใครจะบอก มันขวง เขาว่าไปหลายอย่างเลยเด้ ว่ามันว่า เขาว่ามันขวงมันขวงเขาก็ตัดออก บรรลุหลาย มันเกิดขึ้นจากปัญญามันเป็นว่าบรรลุ รู้หลายคาถา มีแต่เดินคาถาเก่าไปคาถาบรรลุนี่ตัดออกตัดออก เช่นอย่าง ยังหมดละที่ไปหลายเมื่อแล้วลืม ให้มันขวงมันจะว่า มันเป็น คาถามหาวุธอาจารย์มันขังอาจารย์ <coughs> ขังอาจารย์ก็เลยตีออกไป ถ้าเราเสือตี เสือหลายหลาย แกจากพอสรองของนั่นละ แกสากปืนบ่ขึ้นเลยปืนกบม อุ้ยวังมานี่ก็เฮ็ดเบิ่งอยู่ว่าซั่น มอดนี่ไว้ข้างทีรีนะ <laughs> แกก็เลี้ยวไป เอากลับขึ้นไป อันนี้เอาไว้ที่ ไม่ประโยชน์เด้อเช็ดเล็กตัว วายแล้วแก ข้างนอกลันไก ก็เป็นปืนเด้อถ้าไว้ที่ไม่ประโยชน์ยัง เช็ดเล็ก ว่าให้แก ปืนบ่ดังเองนี้บอกกัน เพอไป มันผิดเขาแต่นี้เนี่ยบอกคนเลย ผิดเขา
เพิ่นสิมาง้างขึ้นไกลให้ปู่เบิ่งบ่
ถึงถามว่า ปืนกระบอกมอ
เพิ่นมาขึ้นไกลให้ปู่เบิ่งบ่
สากบ่ขึ้นเลย
บ่
กักกักเอ้าวังมานี่เฮ็ดอยู่ว่าซั่นยิงเบิ่งนัดหนึงอยู่ว่าซั่นดังดีอยู่ว่าซั่นตกใจใจสิว่าจากร้องของ
ค่ะค่ะลองบ่ได้แล้วเนาะปู่เนาะ
ว่านี่ พอดีเว้าเรื่องมื้อนี้มาแกเลยถือปืนลงไป
อืม อืม
ไปสากอยู่กับหันแล้ว บ่ขึ้นเลยเฮ็ดได้ก็บ่ขึ้น กัก กักอยู่หั่นแล้ว
เพิ่นบ่ให้มาลองเนาะ
นกเลยลั่นอยู่ แกกำไก่นกลั่นตับตับอยู่แต่ว่าปืนสากบ่ขึ้นโอ้ไปยังเหอว่าซั่น
น
วังมานี่สากอยู่ว่าซั่น
กลันแต่ว่าดึง
ไก่จะลั่นอยู่ตับตับตับอยู่
ตับตับอยู่
นกมันลั่นอยู่แต่ว่ากับบ่โลกกระสุนบ่ขอกอง
จ้ะ อืม
เอ้าวังมานี่เฮ็ดอยู่ว่าซั่น สงสัยกี่บ่ร้องของ จะหันมา
บ่มาเลย
หาย พอหายมาอีกเรื่องนึงอยู่
พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อ509 509นี่แต่ว่าศูนย์นี่มันผ่ากลางเป็นเลขหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือเป็นข้างบนเนาะค่ะพี่น้องไปจับเอาเด้อค่ะเด้อไปจับตัดเอา ผู้เพิ่นก็สิบ่จับตัดให้เนาะค่ะเนาะ ส่วนล่างหางเดียวแขนแขนคักคักบ่มีกลับพี่น้อง13หางเดียวแขนแขนเนาะพี่น้องเด้อ รินรดาพาโชครดาพารวย หวยนาคี กับฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามไว้แน่เด้อค่ะเด้อ เพื่อโค้งสุดท้ายคักๆโค้งสุดท้ายคักๆ ให้ปู่ทักนิมิตก่อนเดี๋ยวดาดาสีมาลงให้อีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ ว่าตัวใดมันสีมา แม่นๆเด็ดๆสำหรับคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ